ส่งกำลังใจให้คุณยายมารศรี เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทำเอาหลายคนต่างเป็นห่วงอย่างมาก เมื่อลูกสาวของคุณยายมารศรีได้โพสต์ขอพรให้คุณแม่ โดยขอพรให้คุณแม่หายไวๆ อ้อยจิรวดี ลูกสาวคุณยายมารศรีโพสต์ทำบุญวันพระตรงกับวันแม่พอดี พร้อมทั้งขอพรให้คุณแม่หายไวๆ กลับมาแข็งแรง กลับบ้านได้ไวๆ วันพระวันนี้ตรงกับวันแม่พอดี ข้าพเจ้าได้ตักบาตรทำบุญ สวดมนต์สำเร็จ บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำในครั้งนี้ ข้าพเจ้าขอแผ่เมตตา และอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรในทุกภพทุกชาติ ก่อนจะโพสต์ภาพคุณยายมารศรีพร้อมทั้งข้อความ หัวอกของลูกสาว วันนี้ไปเยี่ยมแม่ แม่พูดว่า ให้แม่กลับไปอยู่กับลูกเลยได้ไหม แม่อยากกลับบ้าน ลูกสงสารแม่ใจจะขาด ได้แต่สวดมนต์ภาวนา ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เมตตา และปกปักรักษา ให้แม่ของลูกหายไวๆ จะได้กลับมาบ้านเราไวๆ ลูกรักแม่นะ ทั้งนี้มีทั้งคนบันเทิงและแฟนคลับจำนวนมาก แห่ส่งกำลังใจให้กับคุณยายมารศรีหายป่วยไวๆค่ะ